让我们哒哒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 。
GJR7.
让我们张起双脚，小船儿推开波。
亲爱的同学早上好สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาพบกันเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยครั้งที่3นะครับผมสำหรับบทเรียนนี้นะครับผมบทที่6นะครับผมวันนี้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของประโยคนั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาจีนเล่มนี้ขึ้นมาเลยครับผม อ่ะหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยครับ เมื่อเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วนะครับผมให้เด็กๆ打开书第21页第21页ก็คือเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเปิดหนังสือเรียนนะครับผมไปหน้าที่21เลย เมื่อเด็กๆเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมเราลองมาอ่านชื่อเรื่องของเราในวันนี้กันนะครับผมอ่านออกเสียงตามเหล่าซือนะดูสไลด์ก็ได้แล้วก็ดูในหนังสือของเราก็ได้นะครับผมอ่านออกเสียงตามเหล่าซือเลยตี้ลิ่วเคอ陈老师教我们中文课。第六课，陈老师教我们中文课。โอเคทีนี้นะครับผมเรามาดูประโยคแรกกันเลยนะครับผมประโยคแรกของเรานะครับผมอ่ะเด็กๆครับเรามาอ่านออกเสียงไปตามเหล่าซือเลยนะครับผมอ่านออกเสียงตามเหล่าซือเลยนะครับผมในประโยคสีดำๆในหนังสือเรียนของเรานะครับผมอ่านออกเสียงตามเหล่าซือป้าป่ะป้าป่ะ教弟弟教弟弟书法书法爸爸教弟弟书法ประโยคนี้เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านออกเสียงยาวๆเลยนะครับผมอ่านตามเราซื้อนะครับผมป้าป่าเจียวตี้ติชูฝา เอาเราเสียงตามเราซื้อมาอีกสักหนึ่งรอบป้าป่าเจียวตี้ติชูฝา โอเคเด็กๆครับเรามาอ่านคำแปลคุณพ่อ สอนน้องชาย เขียนพู่กันจีน เด็กๆครับคำว่าป้าป่าแปลว่าอะไรเอ่ยคำว่าป้าป่าแปลว่าอะไรครับป้าป่าแปลว่าคุณพ่อนั่นเองนะครับผมตี้ตีคือใครตี้ตีคือน้องชายนะครับผมจำได้ไหมเอ่ยคำว่าชูฝ่าชูฝ่าคำศัพท์ในหนังสือเรียนเราที่เราซื้อสอนไปเมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าชูฝ่าแปลว่าอะไร ชูฝ่าแปลว่าอะไรเอ่ยการเขียนพู่กันจีนนั่นเองนะครับผมดังนั้นถ้าพูดว่าป้าป่าเจียวตี้ตีเฉวยป้าป่าเจียวตี้ตีชูฝ่าก็คือคุณพ่อสอนน้องชายเขียนพู่กันจีนนั่นเองนะครับผมคุณพ่อสอนน้องชายเขียนพู่กันจีนนะครับผม <coughs> ทีนี้เด็กๆครับดูคำว่าเจียว เจียวแปลว่าอะไรเอ่ยเจียวแปลว่าสอนนะครับผมเดี๋ยวเราซื้อจะมาสอนวิธีการใช้คำว่าเจียวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราซื้อจะสอนคำศัพท์ตรงนี้ออกให้หมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาสอนกันอ่ะต่อมาเรามาดูกันต่อในบรรทัดที่2ครับ บรรทัดที่2เด็กๆครับอ่านออกเสียงตามเราชื่อมามา มามา มามาเจียวเม่ยเหมย มามาเจียวเม่ยเหมย ช่างจงเหวินเกอ ช่าง จงเหวินเกอ มามาเจียวเม่ยเหมย ช่างจงเหวินเกอ คุณแม่ สอนน้องสาว ร้องเพลงจีน มามาคือใครมามาก็คือคุณแม่นั่นเองนะครับผมไม่เหมยคือใครเอ่ยไม่เหมยคือน้องสาวใช่ไหมครับผมไม่เหมยแปลว่าน้องสาวนั่นเองนะครับผมช่างก็คือร้องนะครับผมจงเหวินเกอจงเหวินคือภาษาจีนเราซื้อเคยสอนไปแล้วในเมื่อเทอมที่แล้วนะครับผมเกอก็คือเพลงดังนั้นช่างจงเหวินเกอก็คือร้องเพลงจีนนั่นเองครับอ่ะมาม่าเจียวไม่เหมยช่างจงเหวินเกอก็คือคุณแม่สอนน้องสาวร้องเพลงจีน อ่ะต่อมาเรามาดูประยะบรรทัดสุดท้ายของวันนี้นะครับผมในเรื่องของการใช้เจียวอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อ体育老师体育老师体育老师教我们中国功夫中国功夫体育老师教我们中国功夫中国功夫ครูพละศึกษา สอนพวกเราเล่นกังฟู เก่งมากๆเลย体育老师体育ก็คือวิชาพละศึกษานั่นเองแต่ทีนี้ถ้า体育กับ老师มารวมกันเด็กๆครับ体育老师แบบนี้ในตัวสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมตัวสีฟ้านะ体育老师เมื่อรวมกันก็จะกลายเป็นครูพละศึกษาหรืออาจารย์สอนคนที่สอนวิชาพละศึกษานั่นเอง教我们中国功夫ก็คือสอนวิชากังฟูให้กับพวกเรานะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมเด็กๆสังเกตไหมในประโยคนี้นะครับผมมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งที่มันจะซ้ำๆกันนั่นก็คือคำว่าเจียว เด็กๆดูนะครับผมคำว่าเจียวอ่านออกเสียงตามเราชื่อเจียว เจียว เจียวนะครับผมเด็กๆครับเจียวแปลว่าสอนนะครับผมเด็กๆจำออกเสียงตามเราชื่อใหม่เจียวสอน เจียวสอน เจียวจะแปลว่าสอนนะครับผมวิธีการใช้ของคำว่าเจียวเนี่ยนะครับผมเด็กๆครับวิธีการใช้ของคำว่าเจียวนะครับผมเขาจะใช้อย่างนี้ครับผมวิธีการพูดหรือวิธีการใช้นะครับผมเขาจะใช้เป็น A นะครับผมแล้วก็เจียว B A เจียว B แล้วตามด้วยสิ่งที่สอนหรือเรื่องราวที่เขาสอนนั่นเองนะครับผม A เจียว B คืออะไร A เจียว B ก็คือ A นะครับผมบุคคลที่1 A เราซื้อแทนให้เป็นบุคคลที่1นะครับผมบุคคลที่1สอนA สอน B นะครับผมบุคคลที่1สอนบุคคลที่2นะครับผมดังนั้น AA เนี่ยนะครับผมเด็กๆครับคนที่เป็น A นะครับผมจะทำหน้าที่สอน B จำให้ดีเลยคนที่1นะครับผมจะทำหน้าที่เป็นคนสอนคนที่2เท่านั้นดังนั้นถ้าเด็กๆจะพูดในเรื่องของประโยคว่าใครสอนใครนะครับผมถ้าสมมติว่าเด็กๆจะบอกว่าคุณแม่สอนฉันนะครับผมให้เด็กๆเอาคุณแม่มาวางไว้ข้างหน้าแล้วตามด้วยคำว่าเจียวแล้วลงท้ายด้วยฉันก็จะกลายเป็นแบบนี้อ่ะเรามาดูตามตัวอย่างประโยคของเขานะครับผมเด็กๆดูนะครับผมเราซื้อให้มาร์กไว้นะครับผมคำว่ามาม่า มาม่านะครับผมให้เราซื้อให้เป็นสีน้ำเงินนะครับผมเราซื้อให้เป็น A นะครับผมมาม่าเจียวหวอมาม่าเจียวหวอก็คือคุณแม่เนี่ยสอนฉันนะครับผมคุณแม่สอนฉันชื่อฟ้าน ชื่อฟ้าน คุณแม่สอนให้ฉันเนี่ยกินข้าวนั่นเองนะครับผมคุณแม่สอนให้ฉันกินข้าวดังนั้นนะครับผมถ้าเด็กๆจะต้องการพูดว่าใครสอนใครเด็กๆอย่าลืมว่าบุคคลแรกที่ทำ เป็น A นะครับผมจะต้องเป็นคนสอน B นะครับผม A จะต้องเป็นคนสอน B ดังนั้นนะครับผมถ้าเด็กๆอยากจะให้ใครสอนเรานะครับผมก็ให้คนข้างหน้าเนี่ยเป็นคนสอนแล้วตามด้วยคำว่าเจียวแล้วลงท้ายด้วยฉันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยการกระทำนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคนี้อ่านออกเสียงตามเราชื่อมาม่า มาม่าเจียวหวอ มาม่าเจียวหวอ ชื่อฟ่าน ชื่อฟ่าน มาม่าเจียวหวอ 吃饭吃饭คุณแม่ สอนฉันกินข้าว อ่ะเด็กๆครับ เราซื้อสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับผมวิธีการพูดเด็กๆครับ เราจำไว้ก่อนนะครับผมคำว่าเจียว เด็กๆครับเจียวออกเสียงตามเราชื่อใหม่เจียว เจียว เจียวแปลว่าสอนนะครับผมดังนั้นถ้าเราจะใช้ประโยคแต่งประโยคในการใช้คำว่าเจียวเนี่ยนะครับผมเราจะต้องแต่งประโยคเป็น A เจียว B A เจียว B นะครับผมก็คือ A สอน B นั่นเองเด็กๆครับ A สอน B A เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะครับผม A เนี่ยข้างหน้าจะเป็นใครก็ได้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยคำว่าเจียวนะครับผมก็คือตามตัวนี้เลยก็คือคำว่าเจียวแล้วตามด้วย B B ตัวนี้จะเป็นเราก็ได้หรือจะเป็นเพื่อนของเราหรือจะเป็นใครต่อใครก็ได้เหมือนกันคุณพ่อสอนคุณแม่ก็ได้คุณตาสอนคุณยายก็ได้อย่างนี้ได้หมดนะครับผมก็เป็น A เจียว B แบบนี้นะครับผมแล้วตามด้วยสิ่งที่สอนสิ่งที่สอนนะครับผมอย่างเช่นในที่เราซื้อยกตัวอย่างมาให้ก็คือชื่อฟ่านชื่อฟ่านแปลว่าอะไรเอ่ยชื่อฟ่านแปลว่ากินข้าว นะครับผมถ้านอกเหนือจากนี้นะครับผมอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าได้เด็กๆจะบอกว่าคุณพ่อสอนการบ้านสอนฉันทำการบ้านก็เป็นป้าป่ะออกเสียงตามเราชื่อป้าป่ะ เจียวหวอ จั่วจั่วเย่ ป้าป่ะเจียวหวอ จั่วจั่วเย่ จั่วจั่วเย่เด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยคำศัพท์เมื่อเทอมที่แล้วนะครับผมจั่วจั่วเย่ก็คือทำการบ้านนั่นเองดังนั้นถ้าบอกว่าป้าป่าเจียวหวอจั่วจั่วเย่ก็คือคุณพ่อนะครับผมเจียวก็คือสอน ฉันนะครับผมทำการบ้านก็คือจั่วจั่วเย่นะครับผมเด็กๆครับประโยคนี้คล้ายๆกับประโยคภาษาไทยเลยถ้าเด็กๆจะต้องการแต่งประโยคว่าใครสอนใครทำอะไรนะครับผมก่อนอื่นก็ให้เด็กๆเนี่ยเอาง่ายๆนะครับผมทริคง่ายๆในการแต่งประโยคก็คือให้เด็กๆแต่งเป็นภาษาไทยขึ้นมาก่อนอย่างเช่นคุณแม่สอนฉันกินข้าวก็เขียนมาคุณแม่สอนฉันกินข้าวแล้วทีนี้เด็กๆก็มาแปลเป็นตรงตัว คุณแม่แปลภาษาจีนพูดว่าอะไรอ๋อมามา เจียวสอนเจียวฉันก็คือหวอ กินข้าวก็คือชื่อฟานแบบนี้เลยก็คือมามาเจียวหวอชื่อฟานแบบนี้ก็ได้นะครับผมเด็กๆสามารถยึดตามประโยคภาษาไทยที่เราแต่งไว้ก็ได้นะครับผมแต่อย่าลืมว่าเด็กๆจะต้องเป็น A แล้วก็เจียวแล้วก็ B นะครับผมเป็น A เจียว B แบบนี้นะครับผมแล้วตามด้วยการกระทำหรือสิ่งที่เขาสอนนั่นเองนะครับผมเรามาลองอ่านนะครับผมประโยคใหม่ให้มันเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับผมเรามาอ่านประโยคในหน้าที่ 21 ใหม่กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมก่อนที่เราจะจากกันไปอ่านออกเสียงตามเราชื่อป้าป่ะ เจียวตี้ตี้ 书法书法爸爸教弟弟书法คุณพ่อ สอนน้องชาย เขียนพู่กันจีน เห็นไหมเด็กๆครับ ป้าป่าเราป้าป่าคือใคร ป้าป่าเป็น A ก็คือคุณพ่อนั่นเอง คุณพ่อทำหน้าที่เป็น A นะครับผม ต่อมาเจียวก็คือสอนเหมือนเดิม A เจียว แล้วก็ตี้ตีคือใครเอ่ย ตี้ตีคือน้องชาย น้องชายเป็น B เห็นไหม A เจียว B A เจียว B แล้วตามด้วยสิ่งกระทำ สิ่งที่เขากระทำกันก็คือสอนน้องชายเขาทำอะไรเอ่ยชูฟาก็คือเขียนพู่กันจีนนั่นเองนะครับผมเขาเขียนพู่กันจีน สอนน้องชายเขาเนี่ยเขียนพู่กันจีนอ่ะต่อมานะครับผมต่อมาเลยนะครับผมเรามาดูกันต่อนะครับ ต่อมาในบรรทัดที่2อ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อมามาเจียวเม่ยเหมยช่างจงเหวินเกอช่างจงเหวินเกออ่ะคุณแม่ สอนน้องสาว ร้องเพลงจีนคุณแม่สอนน้องสาวร้องเพลงจีนอ่ะเด็กๆดูคำว่าม่ามาม่ามาหรือคุณแม่เนี่ยเด็กๆครับม่ามาเป็น A หรือเป็น B เอ่ยอ่ะม่ามาเป็น A ปึ๊บเจียวก็คือสอนเหมือนเดิม A เจียว B ดังนั้น B คือใคร B ก็คือไม่เหมยนั่นเองนะครับผมไม่เหมยคือ B นะครับผมแล้วตามด้วยสิ่งที่สอนคุณแม่สอนน้องสาวทำอะไรเอ่ยคุณแม่สอนน้องสาวร้องเพลงนะครับผมเก่งมากๆเลยมาม่าเจียวไม่เหมยช่างจงเหวินเกอนะครับผมอ่ะต่อมาข้อสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายนะครับผมอ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อ体育老师体育老师教我们教我们中国功夫中国功夫ครูพละศึกษา สอนพวกเราเล่นกังฟูสอนพวกเราเล่นกังฟูนั่นเองอ่ะเด็กๆดู体育老师体育老师เป็น A หรือเป็น B เอ่ย体育老师ก็คือเป็น A เพราะว่า体育老师เนี่ยเป็นคนสอนพวกเรานะครับผมเจียวก็คือ A เจียว B เหมือนเดิมอ่ะต่อมา我们我们ตรงนี้จะแปลว่าพวกเราดังนั้น我们เนี่ยเป็น A หรือเป็น B เอ่ยเป็นผู้ถูกสอนหรือเป็นผู้สอนเอ่ยเป็นผู้ถูกสอนนะครับผมดังนั้น我们ก็คือ B นั่นเองนะครับผมเราก็จะได้เป็น A เจียว B แล้วเห็นไหมอ่านออกเสียงตามเราชื่อ体育老师教我们中国功夫中国功夫โอเค เด็กๆครับจำง่ายๆคำว่าเจียวแปลว่าสอนนะครับผมเวลาถ้าเราจะใช้นะครับผมก็คือ A เจียว B นะครับผม A เจียว B ก็คือคนที่1สอนคนที่2ก็คือใครสอนใครนั่นเองแล้วก็ทำอะไรนะครับผมถ้าสมมุติว่าเด็กๆจะต้องการบอกว่าคุณแม่สอนฉันกินข้าวนะครับผมคุณแม่สอนฉันกินข้าวก็คือให้เด็กๆพูดเป็นมาม่า เหมือนประโยคภาษาไทยเลยก็คือ มาม่าแล้วตามด้วยคำว่าเจียวแล้วตามด้วยคำว่าวอแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่าชื่อฟ่านชื่อฟ่านก็คือสิ่งที่เขาเนี่ยสอนนั่นเองนะครับผมมาม่าเป็น A นะครับผมแล้วก็ตามด้วยเจียวแล้วก็ตามด้วยวอนะครับผมอ่ะคุณแม่สอนฉันกินข้าวอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆสั่งเป็นการบ้านนะครับผมให้เด็กๆแต่งประโยคขึ้นมานะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมในเรื่องของเลี่ยนสีนะครับวันนี้เราซื้อไม่ได้มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำเพราะว่าอย่าลืมนะครับผมว่าทุกวันจันทร์เนี่ยเราซื้อจะไม่มีการบ้านให้นะครับผมให้เด็กๆเคลียร์งานเก่าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมีการบ้านอีกทีหนึ่งก็คือวันพุธนะครับผมดังนั้นวันนี้นะครับผมเราไม่มีการบ้านนะครับผมแต่ให้เด็กๆกลับไปฝึกอ่านฝึกจำให้ดีนะครับผมเดี๋ยววันพุธเราซื้อจะมีการบ้านให้เด็กๆทำนะครับผมดังนั้น เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือในชั่วโมงสอนสดนะครับผมห้อง1เจอกันตอนห้อง1ห้อง2เจอกัน9โมงนะครับผมห้อง3ห้อง4เจอกันเวลา10:30 นะครับผมให้เด็กๆรักษาเวลาให้ดีเลยอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผมเราซื้อต้องกล่าวคำว่าใจเจียนครับผมบ๊ายบาย
让我们让我们张起双桨，小船儿推开波浪。
DJR7.